นายกประยุทธ์จันทร์โอชาแถลงการหลังประชุมครม.วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องการเยียวยาประชาชนไปชมรายละเอียดในคลิปครับ
เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมก็จะถอดหน้ากากเพราะมีชิวอันนี้ ป้องกันไว้แล้วนะครับแล้วก็อยู่คนเดียวด้วยตรงนี้ เมื่อวานนี้นะครับวันที่เจ็ดมิถุนายนผมก็ได้ไปเปิดวาระแห่งชาติในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับที่สถานีกลางบางซื่อซึ่งก็เป็นจุดฉีดวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ พร้อมที่จะรองรับการระดมการฉีดวัคซีนนับหมื่นคนต่อวันนะครับ และมีไปตรวจเยี่ยมที่จุดฉีดวัคซีนสำหรับผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสาม ที่อาคารกีฬาเวทดินแดงเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันคิกออฟการระดมฉีดวัคซีนทั่วประเทศ เพราะเราได้รับวัคซีนเพิ่มมานะครับยอดรวมเฉพาะการฉีดเมื่อวานนี้มากกว่า สี่แสน โดสทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดฉีดด้วยกันทั้งหมดนะครับยอดสะสมวันนี้ทั้งหมดมากกว่า สี่จุดหก ล้านโดสแล้วนะครับแบ่งเป็นผู้ได้รับฉีดเข็มแรกแล้ว สามจุดสอง ล้านคน และมีผู้ฉีดครบสองเข็ม หนึ่งจุดสี่ ล้านคนนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นผู้อำนวยการสบคผมได้มอบหมายหลักการนโยบายในการกระจายวัคซีนนะครับเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมและมีประสิทธิภาพในการควบคุมโรคให้มากที่สุดนะครับโดยการหารือกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงสาธารณสุขนะครับในทุกกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเป็นหลักในเรื่องของการให้ข้อมูลเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับ หลักการก็คือหนึ่งทุกจังหวัดจะต้องได้รับวัคซีนเพื่อให้เริ่มต้นได้พร้อมกันจะต้องไม่มีจังหวัดใดถูกทอดทิ้งนะครับ สองจำนวนวัคซีนที่รับการจัดสรรมันจะต้องพิจารณาจากเงื่อนไขที่สำคัญก็คือจำนวนประชากรอายุจำนวนผู้ติดเชื้อกลุ่มเสี่ยงอาชีพและการที่กำหนดเป็นพื้นที่เฉพาะนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดมากน้อยแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือพื้นที่ท่องเที่ยวหรือพื้นที่เศรษฐกิจ โดยแต่ละจังหวัดที่ได้รับวัคซีนไปนะครับจะเป็นผู้กำหนดการจัดสรรวัคซีนให้แก่โรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดเองนะครับตามสถานที่ต่างๆที่ได้มีการเปิดเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนในปัจจุบันนะครับ สามทุกคนที่จองคิวไว้แล้วก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะครับพยายามที่จะยึดวันจองไว้เดิมให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่สามารถกระทำได้ ทั้งนี้ก็เนื่องจากสถานการณ์มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับทั้งนี้ผมต้องขออภัยหากมีพี่น้องชนท่านใดอาจจะยังไม่ได้รับความสะดวกมากนักหรือทำหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมก็ขอเน้นย้ำในหลักการไปแล้วจะดำเนินการแก้ไขปัญหาและเยียวยาเพื่อรับผลกระทบให้เร็วที่สุดนะครับ ข้อจำกัดสำคัญอีกประการหนึ่งที่เราจำเป็นต้องปรับแก้ก็คือในเรื่องของการจัดส่งวัคซีนนั้นเราทุกคนน่าจะทราบดีนะครับไม่ได้มาครั้งเดียวทั้งหมดตามสัญญาแต่จะมีการทยอยจัดส่งไปรอบๆนะครับเราก็จะถือหลักการจัดส่งให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็พิจารณาเป็นรายเดือนไปที่เรามีวัคซีนจริงๆอยู่ในมือแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดข้อจำกัดในการบริหารจัดการอยู่บ้างนะครับระยะแรกซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมาชี้แจงและทำความเข้าใจกับทางวัดต่างๆให้ทราบถึงหลักเกณฑ์การกระจายวัคซีนและข้อจำกัดในการได้รับการจัดสรรวัคซีนให้สอดคล้องกับยอดผู้ลงทะเบียนในระบบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็เราบริหารเดือนมิถุนายนนะครับเรามีวัคซีนอยู่ในมือแล้วเท่าไหร่เราก็กระจายไปให้มากที่สุดนะครับและถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเราก็จะกระจายเพิ่มเติมให้ท่านอีกนะครับถ้าเราได้มาในเวลาในแต่ละเดือนแต่ละเดือนในส่วนของวัคซีนยี่ห้ออื่นมาด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามด้วยความพยายามของรัฐบาลนะครับโดยกระทรวงสาธารณสุขก็จะหาวัคซีนมาเพิ่มเติมให้มากที่สุดนะครับเราไม่ได้รอวัคซีนที่เราทำสัญญาไว้แล้วเท่านั้น นะทำให้ผมเชื่อว่าในเดือนต่อๆไปเราน่าจะมีวัคซีนมามากขึ้นเรื่อยๆจนแต่ละจังหวัดแต่ละจุดฉีดวัคซีนสามารถจะบริหารจัดการได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับและไม่ต้องการให้มีประชาชนคนใดที่จองแล้วต้องถูกเลื่อนคิวอีกนะครับอันนี้เป็นเป็นเหตุผลหลักและความจำเป็นที่กราบเรียนให้ทราบด้วยนะครับ และเป้าหมายร้อยล้านโดสของเรานั้นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราตั้งเป้าหมายไว้อย่างนั้นมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในวันนี้เราได้มีการทำสัญญากับแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์แล้วจำนวนหกสิบเอ็ดล้านโดสนะครับซึ่งก็ทยอยส่งมาเช่นเดียวกันและมีสัญญากับชิโนแวคหกล้านโดสนะครับมีแผนจะจัดซื้อเพิ่มอีกแปดล้านโดสแล้วเราก็คาดว่านะครับจะมีการสามารถทำสัญญากับไฟเซอร์และจอห์นสันแอนด์จอห์นสันรวมแล้วมากกว่าประมาณยี่สิบห้าล้านโดสนะครับแล้วก็ยังมีวัคซีนจำนวนหนึ่งที่เราได้รับมาจากการเจรจาทางความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆนะครับและในปีหน้าเราก็คาดว่าจะมีวัคซีนที่ผลิตโดยคนไทยเองด้วยและจากการวิจัยและพัฒนาของเรานะครับ อันนี้ก็ใช้ควบคู่ไปประกอบไปกับในส่วนของ แพทย์แผนไทยด้วยนะครับในส่วนของสมุนไพรต่างๆนะเพื่อจะใช้ประกอบกันนะครับมีการพัฒนาไปสู่การผลิตให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อจะมีรายได้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่การเพาะปลูกพืชมาปลูกพืชสมุนไพรบ้างก็จะช่วยเพิ่มอาชีพรายได้ให้กับเกษตรกรที่ทำการเกษตรไม่ได้ผลนะครับในเรื่องของการทำข้าวอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็อยู่ในแผนงานในการขับเคลื่อนของเราต่อไป นอกจากนี้เมื่อวานนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นโครงการจับคู่กู้เงินนะครับซึ่งเป็นผลมาจากมติครม.ในการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารและภัตตาคารที่มีอยู่กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น แห่งทั่วประเทศนะครับเพื่อให้เข้าถึงมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูซอฟท์โลนนะครับที่ดำเนินการผ่านสถาบันการเงินได้ได้ร่วมมือกับสถาบันบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมบสยนะครับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี Bank ธนาคารกรุงไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส ธนาคารออมสินในการปล่อยเงินกู้เป็นกรณีพิเศษเช่นดอกเบี้ยต่ำเงื่อนไขพิเศษปลอดหลักทรัพย์ในบางกรณีนะครับทั้งนี้ก็เพื่อจะช่วยให้ร้านอาหารต่างๆได้ ได้ช่วยได้จริงนะครับในทางปฏิบัติเพื่อให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้โดยไม่ต้องปิดกิจการหรือปลดลูกจ้างนี้ต้องขอขอบคุณกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการคลังในการดำเนินการโครงการนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลต่างๆที่เป็นข่าวในปัจจุบันผมก็ให้ทางกระทรวงการคลังได้ชี้แจงไปแล้วนะครับการกดปุ่มยอมรับไม่ยอมรับอะไรขอไปดูด้วยแล้วกันนะก็ขอให้รอบคอบนิดนึงนะครับ สำหรับในการประชุมครม.ในวันนี้ก็มีเรื่องพิจารณาที่สำคัญก็คือการอนุมัติเงินกู้ตามพรกเงินกู้เพื่อเป็นการค่าใช้จ่ายในสำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์ สำหรับใช้ในการให้บริการตรวจคัดกรองดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดนะครับเช่นชุดตรวจโควิดแบบพกพาเครื่องวัดปริมาณออกซิเจนในเลือดเครื่องช่วยหายใจรถพยาบาลอุปกรณ์ช่วยชีวิตขั้นสูงนะครับก็มีการอนุมัติมาเป็นระยะระยะนะครับก็นับเป็นมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทาน สิ่งอุปกรณ์หลายๆอย่างด้วยกันในปัจจุบันนะครับในขณะนี้ด้วย แล้วก็มีภาคธุรกิจเอกชนก็ช่วยกันบริจาคมาด้วยนะครับรัฐบาลก็ใช้งบประมาณที่มีอยู่อย่าง มีประสิทธิภาพนะให้เกิดผลให้มากที่สุดนะครับปัจจุบันสถานการณ์เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทได้มีการวัดไปแล้วนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านบาทจนถึงวันนี้นะครับเบิกจ่ายไปแล้ว เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วยังคงเหลือเงินกู้อีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับซึ่งจำเป็นต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อสำรองสำหรับในเรื่องของการลดค่าน้ำค่าไฟให้กับประชาชนต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนั้นวันนี้จากสถานการณ์โควิดครม.ก็ยังมีมติเห็นชอบให้มีการจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจจำนวน หนึ่งหมื่น อัตรานะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมวงเงินกว่า สองพันสองร้อย ล้านบาท โดยจะเปิดรับผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่จบใหม่นะครับจัดสรรอัตราในหน่วยงานราชการ ที่มีภารกิจสำคัญและเร่งด่วนทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะในส่วนภูมิภาคซึ่งจะได้รับค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน มีสัญญาการจ้างงานไม่เกินหนึ่งปีและได้รับสิทธิประโยชน์เทียบเท่าพนักงานราชการปกติรวมทั้งเงินประกันสังคมด้วยอันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งที่รัฐบาลมันจะช่วยเหลือประชาชนนะครับที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็น เป็นเรียกเรียกว่าเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจนะครับ นอกจากนั้นครม.ได้รับทราบข้อเสนอมาจากที่ประชุมของสบคกิจสบสสถานการณ์ คณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับที่ผ่านมาคือการเตรียมการเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติของสิบจังหวัดนำร่องในไตรมาสสามและไตรมาสสี่ของปีห้าหกสี่นะครับเราเริ่มจากแซนด์บ็อกซ์ที่ภูเก็ตก่อนนะครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพื่อจะเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่รับวัคซีนครบแล้วสองโดสนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไป วันนี้จากสถานการณ์ในปัจจุบันถึงวันนี้นะครับภูเก็ตมีผู้ได้รับวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งเข็มแล้วประมาณ สี่แสน คนมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับโดยจะมีการคัดกรองติดตามตัวนักท่องเที่ยวอย่างเข้มงวดนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีนที่ฉีดครบโดสอย่างน้อย สิบสี่ วันก่อนการเดินทางและใบอนุญาตเข้าประเทศอย่างถูกต้องมีการตรวจโรคระหว่างช่วงการพักอาศัยในพื้นที่ โดยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นั้นจะเป็นการประเมินผลและนำไปเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นอีกด้วยในระยะต่อไปนะครับ โดยคณะรัฐมนตรีก็ได้รับทราบนโยบายนี้โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะนำไปปรับปรุงรายละเอียดให้เกิดความเหมาะสมภายใต้ความสมดุลทางด้านความปลอดภัยด้านสาธารณสุขและการฟื้นฟูเศรษฐกิจไปด้วยนะครับก่อนจะได้นำเข้าสู่การพิจารณาของสบคชุดใหญ่และกลับมาให้ครม.ครม.พิจารณาอนุมัติรายละเอียดที่ปรับแก้ไขต่อไปนะครับ หลายเรื่องวันนี้ก็ได้มีการหารือผมก็เป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนว่าทำยังไงจะทำให้ หลุดพ้นจากความยากจนให้ได้โดยเร็วที่สุดผมก็ได้สั่งการมอบนโยบายไปแล้วว่าเราจำเป็นต้องเร่งรัดในการดำเนินการในหลายๆกิจกรรมของเราในช่วงหนึ่งปีนะที่ยังเหลืออยู่ในรัฐบาลปัจจุบันนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำอะไรที่มันเกิดผลสำเร็จส่งต่อไปในวันข้างหน้ากับรัฐบาลต่อๆไปนะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติของเราตามแผนงานหนึ่งปีแล้วก็แผนงานระยะปานกลางคือสามปีนะแล้วก็ยุทธศาสตร์ก็ห้าปีนะครับอันนั้นก็คือความต่อเนื่องและสอดคล้องก็สุดแล้วแต่ว่ารัฐบาลใดที่จะรับผิดชอบต่อไปก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับถ้าถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่ต่อเนื่องนะมันก็ทำไม่ได้นะผมไม่ได้ขัดข้องเรื่องแผนงานโครงการเสนอขึ้นมานะครับแต่เราจำเป็นต้องมีการตรวจสอบมีการคัดกรองโดยคณะอนุกรรมการคณะกรรมการหลายระดับด้วยกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการพิจารณาแผนงานโครงการทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องการให้ไป เกิดประโยชน์อะไรกับใครทั้งสิ้นประโยชน์ต้องตกอยู่กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดให้เกิดความทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับ อีกเรื่องที่จะต้องขอความร่วมมือจากพวกเราทุกคนคือเรื่องของการปฏิรูปการศึกษานะครับซึ่งพรบการศึกษาก็นำเข้าพิจารณาไป นะครับก็เสนอเข้าไปพิจารณาในขณะนี้ก็มีการแก้ไขในบางบางอย่างในสิ่งที่ทางรัฐมนตรีได้ชี้แจงไปแล้ว ปัญหาการศึกษาของไทยก็คงไม่ใช่ล้มเหลวไปทั้งหมดนะครับหลายอย่างมันก็จำเป็นต้องปรับให้ทันยุคทันสมัยตามสถานการณ์โลกสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแล้วก็ภายใต้บริบทของประเทศไทยของคนไทยซึ่งมีความแตกต่างกับหลายประเทศอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการดำเนินการให้เหมาะสมและก็ถูกต้องทั้งในส่วนของบุคลากรครูหลักสูตรนะครับ บุแล้วก็ในส่วนขององค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องในการศึกษาก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับบรรดาสสต่างๆก็ขอความร่วมมือด้วยแล้วกันนะในการที่พิจารณาพรบดังกล่าวนะแล้วก็ดำเนินการสู่การปฏิรูปการศึกษาให้เราได้ทั้งระบบให้ได้โดยเร็วนะครับรัฐบาลยืนยันนะครับว่างบประมาณที่มีอยู่จะใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและรัฐบาลเองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการย้ำในที่ประชุมอยู่เสมอมาให้ระมัดระวังการทุจริตนะให้ระวังให้ระวังการไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมอะไรก็แล้วแต่นะก็มีคำกล่าวคำพูดมามากมายในขณะนี้ก็ขอขอให้เข้าใจว่ารัฐบาลหรือครม.ได้มีหน้าที่ในการอนุมัติหลักการ ในการดำเนินการอนุมัติการการใช้จ่ายเงินแต่ในส่วนของขั้นตอนการดำเนินการนั้นเป็นเรื่องของหน่วยงาน คณะกรรมการต่างๆจะต้องรับผิดชอบนะครับผมเองก็รับผิดชอบในฐานะที่เป็นหัวหน้า เอ่อเป็น ฝ่ายบริหารนะครับนะผมก็รับผิดชอบตามลำดับชั้นของผมไปอย่างไรก็ตามผมยืนยันว่าผมจะทำทุกอย่างให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับไม่ละเว้นใครไว้ แม้แต่คนเดียวนะครับพยายามทำให้มากที่สุดนะแล้วก็ทุกจังหวัดด้วยนะไม่ใช่เฉพาะเฉพาะคนรักคนชอบเลยไม่ใช่ผมไม่ได้ทำงานมาแบบนั้นนะครับก็จะเห็นว่าหลายอย่างก็มีทั้งเข้าใจไม่เข้าใจผมก็ไปโกรธเคืองกับใครไม่ได้นะก็ขอให้ ระมัดระวังความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นทำให้บ้านเมืองมันไม่มีเสถียรภาพและทำให้การทำงานต่างๆมันเป็นไปไม่ได้นะครับแผนการโครงการต่างๆเดินหน้าต่อไปไม่ได้ก็ขอให้รับฟังคำชี้แจงอันเป็นประโยชน์เป็นข้อเท็จจริงนะครับให้ได้ด้วยในการพิจารณาในเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆในชั้นกรรมาธิการนะครับแล้วยืนยันว่าถ้าว่ามีงบประมาณอะไรที่ที่ มีการแปรยติมาแล้วผมก็จะ นำมาดำเนินการในการบริหารให้เพิ่มมากขึ้นในส่วนของหน่วยงานที่ ที่ลดน้อยลง นะฮะตามความจำเป็นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายบริหารจะต้องรับผิดชอบต่อไปในอนาคตด้วยนะครับขอความร่วมมือของทุกท่านเท่านั้นเองนะครับขอความร่วมมือเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการทุกคนที่ทำงานอย่างหนักในการแก้ปัญหาสถานการณ์โควิดนะครับหลายเดือนมาแล้วเป็นปีมาแล้วนะครับบางคณะได้ทำงานทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีการประชุมทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับหลายคนก็มีป่วยบ้างมีเป็นไข้บ้างเจ็บป่วยบ้างอะไรบ้างเห็นใจเขานะครับเจ้าหน้าที่ บุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขอสมนะแม้กระทั่งหน่วยงานท้องถิ่นจังหวัดทุกคนนั่นคือคือพลัง ของคนไทยนะครับในการที่เราชนะไปด้วยกันในเรื่องของโควิดและสถานการณ์เศรษฐกิจที่กำลังมีปัญหาในขณะนี้แต่ก็ยินดีนะครับว่าภาคเศรษฐกิจในภาพรวมมากภาคก็ยังดีอยู่ในส่วนของการส่งออกนะมีปริมาณการส่งออกมากขึ้นนะครับในปัจจุบันเรื่องสถานการณ์หลายๆประเทศก็เริ่มเริ่มมีการฟื้นฟูบ้างแล้วในเรื่องของเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของสุขภาพด้วยอะไรด้วยนะครับก็จากการประเมินของหน่วยงานต่างประเทศก็ประเมินว่าในปีหกห้าหลายอย่างก็น่าจะดีขึ้นในทุกภูมิภาคของเราแล้วเราก็ต้องเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้อย่างท้าทายว่าเราจะทำยังไงให้เศรษฐกิจเราเดินหน้าได้วันนี้ก็ต้องหวังพึ่งเศรษฐกิจรอบบ้านนะครับซึ่งมีสถิติสูงขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์ นะยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาในขณะนี้ห้าแสนกว่าล้านในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมานะครับเราตั้งเป้าไว้ประมาณล้านล้านเอ่อหนึ่งแสนล้านบาทนะ จุดหนึ่งล้านล้านบาทจากเศรษฐกิจ ชายแดนนะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่สถานการณ์รอบประเทศเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ติดตามในสถานการณ์ทุกมิติ อีกการหนึ่งที่เราต้องเข้าใจร่วมกันคือวันนี้มันมีการประชุมอยู่หลายกลุ่มด้วยกันโดยเฉพาะกลุ่มเศรษฐกิจใหญ่ๆไม่ว่าจะ G เจ็ด จี สิบ อะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็หลายเวทีโลกด้วยกันอันนี้ก็ได้มีการ อะไรประชุมหารือกันในเรื่องของเศรษฐกิจในอนาคตนะเราก็ต้องเตรียมการให้พร้อมในการรับมือกับพันธสัญญากรณีต่างๆที่มีอยู่เพราะเราอยู่ในห่วงโซ่ของเขาทั้งหมดนะครับในเรื่องของการค้าการลงทุนอะไรต่างๆมีกติกามากมายที่ออกมาเราต้องเตรียมความพร้อมเราต้องเข้มแข็งนะครับทุกคนจะต้องเข้มแข็งนะต้องอดทนต้องเพิ่มขีดความสามารถตัวเองไปด้วยนะครับให้สอดคล้องกับมาตรการต่างๆที่รัฐได้ออกมาในเวลานี้นะครับเราก็ออกมายิบย่อยไปหมดอะเยอะแยะนะครับบางทีมันก็ดูเหมือนกับว่าไม่สำเร็จสักเรื่องแต่อย่าลืมว่าเราก็มีคนจำนวนมากนะครับที่เดือดร้อนอยู่ในหลายอาชีพหลายรายได้ด้วยกันนะครับเราก็จะเป็นต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของเรานะครับวันนี้ก็ย้ำว่าในหนึ่งปีนี้เราต้องมีผลสำเร็จให้ให้สามารถจับต้องเป็นรูปธรรมได้ว่าเราแก้ปัญหาอะไรไปแล้วบ้าง นะในหนึ่งปีนี้แล้วก็หนึ่งปีข้างหน้าจะทำแผนงานอะไรไปล่วงไว้ล่วงหน้าเตรียมแผนมาไว้นะครับแผนงานทั้งหมดไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเป็นคนกำหนดออกมาทั้งหมดแผนงานเสนอมาจากข้างล่างจำนวนหลายหมื่นโครงการนะครับขึ้นมาผ่านอนุกรรมการผ่านกรรมการ นะครับขึ้นมาจนกระทั่งถึงระดับนโยบายบริหารนะครับอันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะทั้งฝ่ายการเมืองทั้งข้าราชการ เราทิ้งกันไม่ได้หรอกครับนะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบระเบียบทางราชการทุกทุกกรณีอีกเรื่องนึงที่รัฐบาลพยายามจะแก้ปัญหาอยู่ขณะนี้ก็คือกรณีที่เรื่องของ โรงแรมสถานประกอบการต่างๆนะครับรัฐบาลกำลังหาวิธีการที่จะแก้ปัญหาในกรณีที่ยังมีปัญหาเรื่องการจดทะเบียนต่างๆเหล่านี้นะครับต้องใช้เวลาในการแก้ไขสักนิดหนึ่งนะเพื่อจะได้เตรียมการในรับการท่องเที่ยวในในปีหน้านะครับว่าจะทำยังไงต่อไปเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัญหา กดทับมาเป็นเวลานานแล้วนะครับวันนี้ก็มีการหารือกันตรงนี้เรื่องของหนี้กยศ เรื่องของหนี้ครูทุกอย่างก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทั้งสิ้นก็ต้องขอเวลานะครับเพราะมันเป็นคนจำนวนมากหนี้จำนวนมากจะบริหารกันได้อย่างไรนะเพราะเราก็มีงบประมาณจำกัดตรงนี้นะครับทำยังไงเราจะแก้ปัญหานี้ได้ให้มากที่สุดนะครับแล้วทำไงจะไม่เกิดปัญหาอื่นตามมาภายหลังอีกด้วยอันนี้คือสิ่งที่เราทำงานให้รอบคอบนะครับอย่างไรก็ตามในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็อยู่กับท่านมาหลายปีมาแล้วนะท่านก็คงทราบดีว่าว่าผมมีความตั้งใจอย่างไรเจตนารมณ์ผมเป็นอย่างไร นะครับก็ขอเพียงความเข้าใจกับท่านนะครับผมไม่เคยไปบังคับอะไรท่านได้นะเพราะเป็นเรื่องของประชาชนความต้องการผมก็ฟังทุกคนทุกภาคส่วน เมื่อวานนี้ผมก็คุยกับ สมาคมชาวนามาเราจะพัฒนากันอย่างไรผมก็รับความคิดเห็นของท่านมาแล้วนำสู่การขับเคลื่อนโดยกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าจะทำยังไงให้ชาวนาของเรานี่มีรายได้ที่สูงขึ้นนะครับผมก็รับฟังข้อมูลมาจากหลายๆทางด้วยกันนั่นแหละนะฟังจากคนที่ทำนาทำนาเองนะใช้แรงงานของตัวเองอีกส่วนหนึ่งก็ใช้การจ้างอะไรทั้งหมดเพราะฉะนั้นปัญหาของเราคือการลดต้นทุนการบริหารโดยวิสาหกิจชุมชนให้ครบวงจร นะในเรื่องของเอ่อเมล็ดพันธุ์ทางการเกษตรที่มีคุณภาพนะครับในเรื่องของปุ๋ยอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นต้นทุนทั้งสิ้นนะบางคนก็ไม่มีที่ของตัวเองต้องไปเสียค่าเช่าอีกนะเพิ่มเติมมาอีกเป็นจำนวนเป็นพันบาทนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนนั้นมันจะสูงขายข้าวมาก็ได้จำนวนจำกัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาตรฐานเวลาไปส่งโรงสีเขามีการตรวจสอบความชื้นอีกอะไรอีกมันก็คือปัญหาแต่รัฐบาลก็แก้ปัญหาในชั้นต้นด้วยการประกันราคาให้ในจำนวนที่เราสามารถดำเนินการได้นะครับเพราะฉะนั้นวันหน้าถ้าเราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เป็นส่วนใหญ่ของประเทศได้มันก็จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยไม่ติดกับ ตัวเองนะครับติดกับดักตัวเองนะเราต้องพัฒนาไปด้วยกันนะครับก็ผมยืนยันในความมุ่งมั่นของผมและคณะรัฐมนตรีของผมที่ดำเนินการเรื่องเหล่านี้ให้ให้ได้ดีที่สุดนะครับขณะเดียวกันในเรื่องของอะไรที่เป็นปัญหาที่มันทับซ้อนที่มันเป็นยาวนานก็ลองดูแล้วกันว่ารัฐบาลหยิบทุกอันมาแก้ไขหรือเปล่ามันจะแก้ได้มากน้อยเพียงใดอย่างไรมันก็หลายอย่างที่มีความเกี่ยวข้องนะครับเรื่องกฎหมายเรื่องกฎกระทรวงเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เรื่องกฎหมายที่ไม่ทันสมัยรัฐบาลนี้ก็แก้ได้ทุกอย่างขอแต่เพียงความเข้าใจนะครับความร่วมมือผมขอท่านเพียงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในกำลังใจที่ส่งมาให้ผมส่งมาให้ข้าราชการทุกคนโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงสาธารณสุขนะครับบุคลากรทางการแพทย์และทุกคนที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาโควิดผมให้กำลังใจทุกท่านนะครับจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ